สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับจะเป็นการ ออกแบบ ด้วยโปรแกรม Tekla เขียน Pipe Rack ง่ายๆกันนะครับด้วยโปรแกรม Tekla เวอร์ชันนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ให้เลือก Environment เป็น Southeast Asia Low เป็น All Configuration Full วิดีโอนี้สั้นๆนะครับ จะเขียนตั้งแต่ ขึ้นโมเดล ออก drawing แล้วก็สร้างเป็น BOM เลยนะครับ ลองดูขั้นตอนหลักๆดูนะครับ โอเคครับ เขียน Pipe Rack กว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 6 เมตรนะครับ จะได้เรียนรู้ถึงการตั้งเสาใส่ base plate สร้าง beam ใส่ joint แบบ macro นะครับ อัตโนมัติ แล้วก็สร้าง GA drawing Assembly drawing แล้วก็ Single part ปิดท้ายด้วยการ สร้าง BOM นะครับ BOM ออกเป็น Export เป็น Excel file ลองดูนะครับวิธีทำยังไง อันดับแรกเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ New กดไปที่ New เลือกโฟลเดอร์ครับ About แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ต้องพิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ test Pipe Rack test 21.0 ครับเวอร์ชันนี้ กดโอเค นะก็ small pipe rack แล้วกันครับ model template ไม่มี model type ก็ single นะครับ กดโอเคได้เลยครับ มาแล้วก็ต่อมา อันดับแรกเลยนะครับที่เรา จะเริ่มสร้างกันก็คือ แก้ grid line ครับ ดับเบิลคลิกไปที่ grid line ก็แก้ตรงแกน x นะครับ0 3,000 แกน y 6,000 ครับ แกน z 6,000 แก้ตัวหนังสือแกน x ก็จะมีแค่ ab แกน y ก็จะมี1 2 แกน z 6,000 เสร็จแล้ว กด modify ตอบ yes อันนี้บังก็ถอยลงมาหา close มาแล้วนะครับ คลิกที่หน้าจอคลิกขวาเพื่อให้มัน เต็มหน้าจอพอดีครับตัวขอบสีเขียวเนี่ยฮะ ต่อมา สร้าง view ครับ มาที่ view create view of model ครับตัวนี้ แล้วก็ along grid line กด create ได้เลยครับ ก็ add ไปหมดเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วกดโอเค Tekla จะไม่มีวิวมาให้เหมือนพวก CAD พวก SketchUp นะครับ เราต้องสร้างเองครับ เช็คดูมาแล้วนะครับกลับไปที่ 3D ครับ โอเค เรามาตั้งเสากันครับ ก็มาที่ตัวนี้ครับไอคอน Steel เรามาคลิกเลือกเหล็กก่อน เราใช้เหล็กเป็น H 300แล้วกัน H 300 300คูณ300คูณ10คูณ15 Apply โอเค เปลี่ยน material เป็น S 400เลยครับ บ้านเราเนี่ยเกรด S 400นะครับ ตัวนี้ครับ คลิก Apply โอเค Modify Apply โอเค คลิกขวาสลับไปทีนึง เลือกเหล็กเสร็จแล้วที่เราจะมาตั้งเสา4ต้นกัน ก็คลิกที่ตัวต้นเสาคำสั่งต้นเสาตัวนี้ครับ Steel คลิกที่ตำแหน่งจะวาง คลิกขวาอิสระคลิกที่ต้นเสาดูครับ ตอนนี้เห็นไหม เมื่อกี้เรายังไม่ได้ป้อนความสูงนะครับ เราต้องแก้ความสูงมันก่อนครับ วิธีการปรับความสูงของต้นเสา 6 เมตรนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ต้นเสาครับ มาที่ position ตัวนี้ top ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 6,000 ครับ modify apply โอเคมาแล้วครับ ต่อมาก็ copy เลยก็ได้ครับ คลิกขวา copy ปลาย grid line วาง ก็คลิกขวา copy เลือกปลาย grid line วางได้แล้วเสาสี่ต้น ต่อมาสร้างคานครับ คานก็เป็นใช้เป็น I-beam แล้วกันครับ ใหญ่หน่อย การที่เราจะสร้างคานต้องเลือกที่ line grid line B นะครับ ไปที่ Windows B กดตัวต้นสองเพื่อเปลี่ยนโหมดการแสดงผล เลือกคานดับเบิลคลิกเลือกคานก่อนครับ เป็น I-beam I ตัวใหญ่เลยครับ Apply โอเค เป็นเกรดเหล็กนี่ครับ Apply โอเค Modify Apply โอเค เลือกกึ่งกลางเลยครับคลิกขวาสลับกลับมาดูที่ 3D ก่อนครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่าประมาณนี้ครับที่เราต้องการ ต่อมา grid line 1กับเปลี่ยนไปที่ grid line 1 Control 2 1คลิก2ครั้งครับ2คลิกขวาอิสระออกจากคำสั่งนะเรียบร้อยที่เหลือเรา copy เอาครับจะเร็วกว่าวิธีการ copy นะครับ คลิกที่ต้นเสาให้คลิกคาน คลิกขวา copy เลือก snap ของปลาย grid line คลิกคาน คลิกขวา copy โอเคเรียบร้อยได้คานแล้ว เนี่ยมันจะยึดกึ่งกลางพอดีนะครับไม่ต้องสนใจครับเดี๋ยวเราใช้ macro ตัดกันครับ ต่อมา สร้าง base plate กด Ctrl F ครับ Component Catalog ครับ พิมพ์คำว่า base plate base ก็พอนะ เราใช้ 1042 ครับผมใช้บ่อย คลิกที่ 1042 วิธีการใช้งานอ่านมุมซ้ายล่าง คลิกที่ต้นเสา เปลี่ยนเป็น Ctrl 2หมุนเลือกกึ่งกลาง มันจะประมวลผลแป๊บหนึ่งมาแล้วครับคลิกขวาสลับ สังเกตมันจะไม่โชว์ anchor bolt นะ ต้องปรับนิดนึงครับ เดี๋ยวคลิกที่ base plate ครับ วิธีการปรับก็มาที่ bolt โทษที anchor rod เปลี่ยนตรงนี้ครับเป็น anchor rod เราเอาเป็น type J bolt ติ๊กตรงหัวนัดเป็น yes ครับกับ washer yes yes modify apply โอเค มาครับเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็ copy macro base plate ไปวางที่ต้นอื่นได้เลยครับวิธีการ copy ง่ายๆนะคลิกที่ base plate คลิกขวาที่ว่างๆ copy special another object คลิกต้นเสาคลิกต้นเสาไปเรื่อยๆมาแล้ว ต้นเสาต้นเสาคลิกขวาได้ละ Ctrl C ครับ เพื่อดูความเรียบร้อยนิดนึง เราจะมาใส่จอยกันครับ Ctrl F เหมือนเดิมหรือจะรูปเลือกรูปกล้องตัวนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็น End plate ครับ ชอบใช้1044เบื้องต้นตัวนี้104ครับ วิธีการใช้งานนะคลิก main part คลิกที่คาน มาแล้วคลิกขวาตลับ ได้แล้วหนึ่งต้นเห็นไหมครับ ที่เราแก้ bolt ครับก็จะมันคลิกที่ตัว bolt มัน แก้จำนวน bolt เป็นสัก6ตัวก็ คลิกเปลี่ยนตรงนี้ครับไปที่แท็บ bolt นะเปลี่ยนตรงนี้เป็น6 modify เรียบร้อย Ctrl F คลิกที่ joint macro คลิกต้นเสาคลิกคาน มันจะจำ ล่าสุดที่เราตั้งไว้นะครับ คลิกง่ายๆครับคลิกต้นเสาคลิกคาน จอยมาแล้ว คลิกต้นเสาคลิกคาน นี่ครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับคลิกต้นเสาคลิกคาน คลิกต้นเสาคลิกคาน คลิกต้นเสาคลิกคานคลิกขวาสลับ ซูมเข้าไปดูไหมครับเรียบร้อย นี่ไม่ได้ใช้แล้วปิดไปครับ โอเค ต่อมาสมมติเรา ขึ้นโมเดลเสร็จแล้วหน้าตาประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมาครับกำหนด numbering ครับ ให้ ครอบชิ้นงานทั้งหมดครับ แล้วก็มาที่ตัว drawing numbering number modify object โอเค เรียบร้อย งานนี้ไม่มีจอยเชื่อมนะมันเราเป็น bolt joint หมด ต่อมาจะมาสร้าง drawing กันครับ ก็มาที่ drawing create general alignment drawing ครับ ลองเป็นตัว ขีดได้หนึ่งนะครับ one per drawing open โอเคครับ มาแล้วเห็นไหมฮะได้ drawing มาเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เสร็จแล้วครับ แต่สเกลเล็กไปหน่อยแล้วก็คลิกที่กรอบมัน double click ปรับสเกลนิดนึงครับบางที title box กับชิ้นงานมันไม่ match กันนะ ปรับสัก1:50ปรับที่ตัวนี้ครับ scale modify apply โอเค อาจจะทดลองให้ดู3แบบครับ อันนี้คือ GA drawing ครับ ต่อมาเราจะมาสร้าง Assembly drawing กันครับ สังเกต GA จะไม่มี part list ตรงนี้ Close drawing ไปครับ Close back to model save ด้วยครับ โอเค ต่อมากลับมาที่ 3D เหมือนเดิม เราจะทำ Assembly drawing ครับสมมติต้นเสานี่ มันจะมีเสากับ base plate มันเชื่อมติดกันนะครับ มันสามารถสร้าง Assembly drawing ได้ครับ คลิกที่ต้นเสาง่ายๆคลิกขวาที่ชิ้นงานครับ Create drawing แล้วก็นี่ครับ Assembly drawing วิธีการมันเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ตัว drawing แล้วก็ drawing list เปลี่ยนตัวนี้เป็น Assembly drawing ครับ เนี่ยตัวนี้ครับแต่ผมคลิกเปิดได้เลยครับ ย่อไปมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่เราไม่ต้องทำอะไรครับ กด เมาส์2ทีครับ drawing มาเรียบร้อยครับเห็นไหม ระยะ detail มาเรียบร้อยขยับได้ ขยับหน่อยนึงก็ได้ครับเห็นไหม มาเรียบร้อย เจาะ12รูรูละ22ใช้ M เท่าไหร่มาดูตรงนี้ มี22เห็นไหม H 300นี่ผมไม่ได้พิมพ์นะโปรแกรมมันทำให้เอง M1 นี่พัด Plate ครับ F1 เห็นไหมครับ F1 อยู่นี่ ก็คือชิ้นนี้นะฮะ หรือจะคลิกขวาเพิ่มก็ได้ครับ add part มาแล้ว F1 Dimension ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร มีน้ำหนัก มีความยาว มีพื้นที่ เรียบร้อย นี่คือ Assembly drawing โอเคนะครับ ต่อมา Single part go back to model Single part ก็เหมือนกัน ลองดูครับ หาเพจแล้วกัน คลิกที่เพจคลิกขวา อ๋อผมไม่อยากจะระเบิดทำไมเอาต้นเสาเอาตัว B บ้างครับ คลิกที่ต้นขานะครับ beam แล้วก็ create drawing single part ไปแล้วครับ drawing list เปลี่ยนเป็น single part แล้ว ผ่านแล้ว single part ก็คือจะบอกระยะ รูทั้งหมด เราบอกระยะความยาวของชิ้นงาน ชิ้นงานตรงนี้ครับ เห็นไหม65680บอก M2 ก็คือตัวนี้ Single part drawing ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เสร็จแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ Single Part ต่อมา Go back สุดท้าย เรามาทำ BOQ กันครับ อันนี้สำคัญ อันนี้ตัวเนี้ยผมใช้บ่อยครับไว้สำหรับ ซื้อเหล็กแล้วก็ทำเสนอราคาได้นะครับ อย่างเช่น เราอยากรู้อาคารเนี่ยมี ไปเหล็กเนี่ยใช้ เหล็กอะไรบ้าง น้ำหนักเท่าไหร่ พื้นที่เท่าไหร่ วิธีการง่ายๆครับ ครอบวัตถุทั้งหมด Drawing Create Report เลือกเป็น Material List นะครับ .xls ต่อมา option แก้ตรงนี้เป็น With Associate ครับ Create for all ทั้งหมดเลย มาแล้ว Excel file เรียบร้อย นี่ไม่ได้พิมพ์นะ โปรแกรมมันทำให้นะ ก็จะรู้เลยครับนี่ ใช้อะไรทำบ้าง มี rod อันนี้จะเป็น anchor rod J-bolt นะครับ ได้ไปได้20 H beam I beam PD ตัวนี้น่าจะเป็นเพจครับ เพจ15 มิลเพจ10 มิลเห็นไหมครับ มีหมด พื้นที่ภาษี น้ำหนัก net weight น้ำหนักรวม แสดงว่าอาคารเนี่ย Pipe rack หลังนี้ก็3 ตัน 9นะครับ คิดราคาได้เลยครับ จบเลย พื้นที่ทำสีกับน้ำหนัก ส่วน bolt list สังเกตดู bolt list ไม่มีนะ เราสามารถ สร้าง drawing ได้เหมือนกัน โทษทีสร้าง report ก็ drawing ครับ แล้วก็ create report อยากรู้ว่า bolt ทั้งหมดในอาคารหลังนี้มีไซส์เท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่ ก็เลือก bolt list create from all มาแล้ว โครงการนี้มี bolt สองไซส์ก็คือ M20 L 55แล้วก็ M20 L 50จำนวน 48 น้ำหนักมีเรียบร้อย เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ ก็คือเป็นการสร้าง drawing สร้าง drawing สร้างโมเดลแล้วก็ ทำเป็น BOQ อย่างง่ายเลยครับ แต่ถ้าวาดด้วย CAD หรือวาดด้วยโปรแกรมอื่นนี่เอาเรื่องอยู่นะครับ ปรับให้สวยงามก็จะมาคลิกที่หน้าจอ Display ซ่อนในตัว นี้ออกไปกัน Component Symbol ออกไป Apply โอเค คลิกขวา Redraw View เรียบร้อยครับเห็นไหม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณ 17 นาที สร้าง Pipe Rack สามารถแฟบได้เลยครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ